Shape the Young Mind ซึมเศร้า เราช่วยกันได้ นักศึกษามหาวิทยาลัย สดใส ทำไมซึมเศร้า ร่าเริง ทำไมร้องไห้ อนาคตรุ่งโรจน์รอข้างหน้า ทำไมฆ่าตัวตาย
ช่วงนี้แกเป็นอะไรเนี่ย
ฉันไม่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 ได้เป็นไร
ร้องไห้อีกแล้วเป็นอะไรไหม
ก็โอเค
ฉันว่าแกต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้วล่ะ วันนี้ก็สายอีกแล้ว ปกติไม่เป็นอย่างนี้เลยนะ
ไม่ต้องยุ่งนะ
ช่วงนี้ใจร้อนใจร้ายแปลกๆนะแกเหมือนผีเข้า ลองหาเวลาไปเข้าวัดเข้าวาทำจิตใจให้สงบหน่อยไหมเพื่อจะทำให้อะไรดีขึ้น
คือแกเห็นฉันเป็นอะไร ผีเข้าเหรอ
มามาขาดขาดแบบนี้เธอคิดจะ drop หรือไง
ขอโทษค่ะ
โตขึ้นแกอยากจะเป็นอะไรเหรอ
ถ้าเป็นไปได้ก็นักแสดง ไม่ก็อะไรพวกนี้แหละ
นักแสดงเหรออย่าดีกว่ามั้งการแข่งขันก็สูงมั่นคงไหมก็ไม่ วิศวะอย่างพ่อว่าดีกว่าเยอะ มีอาชีพแน่นอน มีหน้ามีตาด้วย ไม่ใช่เต้นกินรำกินรำกินรำกิน
ก็ค่ะ
เพราะเธอเลี้ยงลูกไม่ดีนั่นแหละลูกมันถึงได้เป็นแบบนี้แบบนี้
มันเป็นเพราะคุณไม่ใช่หรือไง วันๆเอาแต่ทำงานทำงานทำงาน เวลาที่สำคัญสำคัญก็หายหัวไปไหนไม่รู้
คุณนี่ได้ใจขึ้นเสียงเลยเหรอคุณคิดว่าคุณเป็นใคร
แม่
อาลิด้า พรุ่งนี้มี present กลุ่ม อย่ามาสายนะ
เออ รู้แล้วนะ เอ้ย เอ้ย เออฮะ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยสายแล้ว แย่ฮะลืมกุญแจรถกุญแจรถอยู่ไหนอะ เอ้ยช่างเหรอเว้ยพี่เวน
วันนี้กลุ่มที่ยังมีปัญหาอยู่ก็ลองเอาสิ่งที่บอกไปแก้ไขดูแล้วกันนะ ส่วนเพื่อนที่ไม่ได้มาวันนี้ก็ฝากบอกถึงพวกเพื่อนๆ จะ present ไหมคะ
และหลอมเอาตัวตนคนเล่าเรื่องรวมเข้ากับตัวเองในเหตุการณ์ที่เล่า
จนตัวตนเลือนรางไปสู่เราที่หมายถึงคนเราทั่วไปและมักอยู่ในประโยคคำถามที่ยากจะตอบทำไมเราต้องเกิดมาเราอยู่ไปทำไม
อืม โอเค งั้นวันนี้เลิกคลาสได้
ลิด้ามันเอาอีกแล้วว่ะสายอีกแล้วอ่ะ
เกือบโดนหักคะแนนทั้งกลุ่มเลยนะเว้ยคราวเนี้ย
เมื่อวานเราก็เตือนมันไปแล้วนะเว้ยว่ามี present
แต่ก็มาสาย
สงสัยจะลืม
ขี้เกียจจะพูดด้วยแล้วเดี๋ยวก็บอกว่าฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้อยู่นั่นแหละ
ทำไมอยู่ๆลิด้าก็เป็นแบบนี้วะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนาะ
เนอะนั่นสิ
แกเป็นอะไรหรือเปล่า หน้าตาเหมือนคนไม่ได้นอน ตาคล้ำ ร้องไห้หรือเปล่านะ
ฝันเพื่อนตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนกับลิด้าเป็นคนเดียวที่พูดกับฝันได้เพราะฝันเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ชอบที่จะสังเกตเพื่อนๆและเมื่อเห็นว่าเพื่อนที่จากเดิมเป็นคนร่าเริงพูดเยอะชอบเรื่องตลกชอบทำท่าล้อเลียนให้เพื่อนๆขำทำงานเนี้ยบเป็นแนวหน้าเป็นหัวหน้ากลุ่มนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนขี้หงุดหงิดเข้าเรียนสายเหนื่อยๆไม่มีชีวิตชีวาเลยแปลกใจ
มีอะไรเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมือนแบบมันแบบไม่รู้อะช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับแบบหลับๆตื่นๆก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะเว้ยแต่แบบแบบพยายามจะนอนน่ะแต่ทำยังไงก็นอนไม่หลับเพิ่งมาหลับเอาตอนเช้านี่แหละแล้วก็แล้วก็ตื่นสายก็ไม่ได้อยากเป็นงี้นะแต่แต่แบบก็ไม่รู้ว่าทำไงอะ ก็รู้สึกผิดนะไม่อยากให้เพื่อนๆมาลำบากเพราะเราหรอกแต่ละคนก็ทำงานดีๆกันทั้งนั้นก็อยากจะให้มันดีเหมือนกันนะเว้ยไม่ใช่ไม่อยากแต่พอโดนอาจารย์ด่าเงี้ยมัน ขอโทษด้วยนะเพื่อนเราทำพังเอง
หืม ไม่เป็นไรเว้ย ฉันเข้าใจแก
ขอบใจนะเว้ยฉันรักแกว่ะ
เออเออโอ๊ยแต่ช่วยถอยออกไปหน่อยได้ไหมหายใจไม่ออก
เฮ้ยเลิกเรียนแล้วจะไปไหนกันดี
ไปเตะบอลแม่
ไปหาอะไรกินกันไหม
เออเออเออไปไปไป
เออดีเหมือนกันเนาะอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินหมูทะหมูทะ
เดี๋ยวสิลิด้าจะไปแล้วเหรอ
เออขอโทษนะรู้สึกไม่ค่อยดีอะ
ไม่สบายเปล่าลิด้าเป็นอะไรมากไหมแก
เมื่อก่อนยังคุยกันดีๆ แถมเป็นที่ปรึกษาประจำกลุ่มแท้ๆเลยนะ
ยังอยากให้แกช่วย อยู่เลย
ปัญหาใช่สิพวกแกจะรู้เหรือว่าฉันมีปัญหาชีวิตไม่แพ้พวกแกแล้ว ทำไมต้องเป็นฉันด้วยวะเป็นฉันนี่แหละที่รู้ปัญหาของพวกแกทุกคนช่วยพวกแกได้ทุกคนแต่พอเรามีปัญหามีใครสักคนไหมไม่มีใครเลยปัญหาใช่สิจะบอกได้ยังไงก็ชีวิตเราใครก็มองว่าพร้อมทุกอย่างดูดีทุกอย่างจะบอกได้ยังไงล่ะก็ชีวิตลิด้าดูมีแต่ความราบรื่นอยากได้อะไรพ่อแม่ก็หาให้มีรถขับมีของใช้หรูๆดีๆทั้งนั้น บ้านใหญ่โตสมกับเป็นลูกนักธุรกิจใหญ่ระดับ ซี อี โอ และแม่ก็ระดับสาวตระกูลไฮโซ พอมีลิด้าแม่ก็ยอมออกจากงานเพื่อดูแลลิด้าอย่างดี เพราะกว่าจะมีลิด้าได้ก็นานมากจนต้องไปขอที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ลิด้าจึงเหมือนเป็นแก้วตาดวงใจ เป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่พ่อกับแม่รอคอยมานาน และก็สมหวังในที่สุด ลิด้าเองก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังเลย พ่อแม่ให้เรียนอะไรก็เรียน สอบเข้าโรงเรียนดังก็ทำได้ แข่งต่อปัญหาอะไรก็ชนะได้รางวัลมามากมาย ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ถึงแม้ตอนมัธยมลิด้าจะเกือบเรียนไม่ไหว แต่ก็พยายามเรียนจนได้เกรดสี่ทุกวิชา ลิด้าชอบทำกิจกรรม ชอบการแสดงบนเวทีมาก เหมือนรู้สึกว่าตัวเองมีพรสวรรค์กับการใช้จินตนาการบนเวทีได้ดี แต่เพื่อสานฝันพ่อที่เคยอยากเรียนวิศวะ ลิด้าก็เลยไม่ได้ทำในสิ่งที่ฝันไว้และต้องงดกิจกรรมการแสดงทุกอย่างไป ไม่อยากทะเลาะกับพ่อเลยจริงๆให้ตายเถอะ หนูอยากจะเรียนการแสดงค่ะพ่อ ลิด้ารู้ดีว่าถ้าพ่ออารมณ์เสียเมื่อไหร่ คนที่เจ็บตัวก็คือ แม่ พ่อชอบมาลงทุกอย่างกับแม่ พูดต่อว่าแม่แรงๆ หาว่าเลี้ยงลูกไม่ดีตามใจลูก ให้ท้ายลูกจนลูกแข็งข้อไม่เชื่อฟัง ร้ายสุดก็คือทำร้ายร่างกายแม่ เห็นภาพแม่ร้องไห้จนชินตั้งแต่ป หนึ่ง และพอแม่เครียดก็มาลงที่ลิด้า ลิด้าจึงกลายเป็นคนขี้ตกใจและหวาดกลัวเสียงดัง โดยเฉพาะพ่อ แค่ได้ยินเสียงพ่อพูดลิด้าก็สะดุ้งแล้ว
ค่ะ
เป็นเสียงที่ไม่อยากได้ยินที่สุด โดยเฉพาะเย็นวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์ที่พ่อจะกลับมาบ้านแต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้อยู่นี่ไม่ได้ยินเสียงพ่อก็ยังดี แต่ก็ไม่วายจะต้องได้ยินเสียงโทรศัพท์จากแม่ตลอด ช่วงนี้บอกแม่ไปว่าใกล้สอบปลายภาคแล้วงานเยอะไม่ค่อยมีเวลา ไม่ต้องโทรมานะ ถ้าจะโทรเดี๋ยวจะโทรไปหาเอง จริงๆช่วงหลังๆมานี้ก็ไม่ค่อยอยากคุยกับแม่เหมือนกัน เบื่อ รู้สึกอึดอัด บอกใครไม่ได้ เฮ้ย โอ๊ย
อะไรเนี่ยลิด้ามันเอาอีกแล้ว สายอีกแล้วอะ
สงสัยจะลืม
ขี้เกียจพูดด้วยแล้ว
เธอควรจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ได้แล้วนะ ไม่งั้นครูคงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
แย่จังปวดหัวอีกแล้ว ทำไมใจเต้นแรงอย่างนี้เนี่ย เป็นอะไร เราเป็นอะไร
พรุ่งนี้มีควิสนะ
อ่านไม่ทันแน่เลย
มิดเทอมได้เท่าไหร่อ่ะ
เออผ่านครึ่งมานิดนึง
วันนี้เก็บคะแนนนะ เฮ้ย งานเสร็จยัง
พรุ่งนี้ส่งงานด้วยนะ
งาน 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 งาน
ปวดหัวอีกแล้ว ตายแน่ๆ ถ้าพ่อรู้ว่าเกรดเทอมนี้ไม่ถึงสาม อาละวาดแง่แง่ตายตายตาย จะทำยังไงดี โอ้ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ทำไมหายใจไม่ออก ไม่ได้ไม่ได้เรายังเป็นอะไรตอนนี้ไม่ได้เรามีควิสพรุ่งนี้ต้องรายงาน เพราะไม่ได้กินน้ำหรือเปล่านะ หรือว่าเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากกินข้าวกันนะรู้สึกเหนื่อยแปลกๆไปอาบน้ำหน่อยคงจะสดชื่นขึ้นนะ เราเป็นอะไรไปทำไมช่วงนี้อ่านหนังสือไม่ได้เลยไม่เข้าหัวเลยสักนิดแล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปสอบล่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะทำยังไงดีอ่านหนังสือไม่ได้เลยตกแน่ๆ พ่อแม่หนูขอโทษหนูมันห่วยหนูมันแย่หนูไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย ใครก็ได้มาช่วยทีเถอะ หลังจากนั้นเราก็กลายเป็นคนเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆเพื่อเบิกยาแก้ปวดมากิน
ลูกเอาอีกแล้วเหรอ
หลังๆมานี้หูแว่วได้ยินเสียงพ่อตะคอกอยู่บ่อยๆ
ลิด้าคุณเป็นอะไรพักหลังๆมานี่งานก็ขาดเรียนก็ไม่เรียนพอส่งงานมาก็เขียนมาแบบนี้จะให้ครูให้คะแนนยังไง
ค่ะ นั่นสินะ เราเป็นอะไรกันนะ
ลูกเป็นความหวังของพ่อนะ
ของแม่ด้วยจ้ะ
ใช่สิ พ่อแม่ฝากความหวังไว้กับเราขนาดนี้แต่ตอนนี้เราคืออะไรเราเป็นอะไร ยายคนป่วย ยายคนขี้แพ้ คนอ่อนแอ เอ่อ loser เอ้ย ใช่แล้วล่ะ จริงๆเราเป็นแบบนี้มาตลอดเลยหรือเปล่านะ
ฮะ ลูกติดวิศวะแล้วเหรอ
สุดยอดไปเลยลูก
ไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> รูที่กลางหน้าอกนี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
สอบเป็นยังไงบ้างลูกคะแนนดีไหม
อ๋ออ๋อคะแนนมันยังไม่ออกนะพ่อรอลุ้นเหมือนกัน
ลิด้าไหวเปล่า
ว่าไหวสิไม่ไหวก็ต้องไหวมาขนาดนี้แล้วไหวอะไรถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราตายแน่ๆไม่พ่อฆ่าตายเราก็ฆ่าตัวเองตายนี่แหละภายนอกดูเหมือนจะครบครันแต่ภายในจริงๆแล้วมันว่างเปล่าจังนะช่วงเวลาที่สติเลือนรางนี่ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ
งั้นไว้คุยกันพรุ่งนี้นะเจอกันตอนเที่ยง
ฮะ ฮะ วันนี้มีนัด
ลิด้าอยากเป็นอะไรหรอ
อะ อะไรนะอีกทีสิ
เอ่อ ลิด้าอยากเป็นอะไรหรอ
เอ้ามาเรียนวิศวะก็จบไปเป็นวิศวะสิถามได้
หลายๆคนก็จบไปแล้วทำงานไม่ตรงสายนะดูมาตั้งแต่ตอนม.ปลายแล้วลิด้าไม่เห็นมีทีท่าอยากจะเข้าวิศวะเลยนี่หรือว่าจริงๆแล้วอยากจะเรียนอย่างอื่นอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วก็อยากเป็นนักแสดง
ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่นะ
ใช่แล้วล่ะโตไปต้องเป็นเจ้าคนนายคนแน่ๆเลย
นี่ฝัน เราเป็นแค่เด็กต้องแบกความหวังและความสำเร็จของพ่อแม่ไว้ขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าบอกให้แม่รู้นะเข้าใจไหม
เราต้องคอยเก็บความลับของพ่อเรื่องที่พ่อกิ๊กกับผู้ช่วยของตัวเอง ส่วนแม่เนี่ยเหรอ ก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่แม่ดูมีชีวิตชีวามีความสุขตอนเพื่อนคนหนึ่งของพ่อมาเที่ยวที่บ้าน แล้วพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันเพราะอะไรเพราะเราเหรอ หรือเพราะอะไร ทำไมชีวิตมันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ถ้าพ่อกับแม่จะเป็นกันแบบนี้แล้วจะให้เราเกิดมาทำไมเอาเราไปคืนศาลเจ้าที่ขอมาได้ไหม เออโทษนะขออีกทีสิ
<sighs> ก็ไม่รู้สินะ
อ่ะ นั่นสินะ
และนี่แม่แกรู้ยังว่าแกอาการเป็นแบบนี้เนี่ยได้คุยกับแม่บ้างเปล่า
ยังฉันยังไม่อยากบอก แล้วก็คิดว่าแม่เขาก็คงไม่อยากรู้
อ้าวอะไรอ่ะแม่แกออกจะเป็นห่วงแกนะ
ช่างเหอะ ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เช้ามีนัดหมอแกช่วยไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ปะ
เออพอดีพรุ่งนี้ฉันมีเรียนเช้าไม่ว่างขอโทษทีนะ
อ๋องั้นไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าแกมีอะไรโทรมานะเว้ย โทรมาเลยนะ
เอ่อ
เฮ้ยลูกบอลลีด้าระวัง
ฮะ อะไร
โทษทีเมื่อกี้เตะแรงไปหน่อย
ไม่เห็นหน่อยเลย
โทษทีโทษทีเมื่อกี้เตะแรงไปหน่อย <laughs> เออว่าแต่ลิด้าช่วงนี้เห็นแปลกๆไปเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> ยังไงก็สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ อย่าเพิ่งท้อนะ ลองหาอะไรทำจะได้ไม่เครียด สู้ๆนะ
ไม่ต้องมาพูด ฉันสู้ของฉันอยู่ตลอดอยู่แล้วเว้ย
ไว้เดี๋ยวหมอนัดคราวหน้าไปเป็นเพื่อนนะ
ขอบใจมากนะ งั้นก็ได้เวลาแยกย้าย เดี๋ยวนะ มัน อะไร เพราะยาเหรอ ทำไม เราถึงยิ้มกันนะ อืม
ไง ฟื้นแล้วเหรอ
อืม
แกกินยาเกินขนาด ยังดีนะที่อาจารย์พามาส่งโรงพยาบาลทัน
เออ
หมอบอกว่าแกน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าน่ะ
เหรอ
แกคิดว่าไงล่ะ
ก็คงใช่แหละฮะ
แกได้มาหาหมอก่อนนัดอีกนะเว้ย
เอออ่า
<laughs>
<laughs>
อ๋อจะว่าไปตอนแกสลบอยู่มือถือมีสายเข้าด้วยนะ อ่ะนี่ดูสิ
สายเข้า โอ้ยไม่อยากจะโทรกลับเลยให้ตายเถอะก็พอจะเดาได้อยู่แล้วนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงยังมีชีวิตอยู่กันนะ ลิด้าได้รู้เรื่องราวจากโทรศัพท์สายนั้นพ่อแม่ลิด้าทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็เลิกกันในที่สุด หลังจากที่อาจารย์ช่วยนำลิด้าส่งโรงพยาบาลและโทรไปหาผู้ปกครอง และแล้วลิด้าถึงได้รู้และเข้าใจถึงโรคซึมเศร้า และสิ่งที่หมอบอกว่าเธอเป็น หลังจากเข้าออกโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้ง พ่อกับแม่ถามว่าจะอยู่กับใคร เอ๊ยยังไงดีนะ แม่ละกัน แต่ถ้าอย่างนั้นพ่อคงไม่ส่งเงินมาให้แน่ๆแม่ก็ออกจากงานตั้งแต่มีเราแล้ว อยู่กับพ่อ ทุกๆวันก็คงจะมีแต่ความหวาดกลัว พ่อเหรอ ทุกวันนี้ไม่ต้องถึงกับได้ยินเสียงหรอกแค่เห็นข้อความก็รู้สึกคลื่นไส้แล้วจะว่าไปมันทำให้เราคิดขึ้นได้ว่าที่เราทำไปทั้งหมดมันก็เพื่อพ่อแม่ แล้วถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วล่ะ ที่เราทำไปทั้งหมด มันเพื่ออะไร นี่เราสูญเวลาชีวิตมากมายไปเปล่าๆงั้นสินะ เราอยู่ไปเพื่ออะไรกันนะ ตอนนั้น ถ้าไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ก็ดีเหมือนกันนะ
หรือว่าตอนนี้แก กำลังคิดว่าอยู่ไปเพื่ออะไรหรือเปล่า
หืม
ถ้าเป็นจริงแล้วก็ ขอบอกไว้เลยนะว่า <sighs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ฉันก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ เพราะอย่างนั้นแหละ ถึงต้องใช้ชีวิตยังไงล่ะ เพื่อตามหาสิ่งนั้น หรือถ้าไม่รู้จริงๆแล้วก็ ลองหันไปถามพวกคนข้างหลังแกก็ได้นะ
อืม
อืม
พวกเราอยู่นี่
ทำได้อยู่แล้ว
เราเป็นกำลังใจให้
สู้ๆนะ
คิดว่ายังไง
อืม อ่านั่นสินะที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่กันนะ หลังจากตอนนั้นลิด้าก็ได้เข้ารับการรักษาโรคซึมเศร้าที่โรงพยาบาล ถึงอาการจะยังไม่หายดีแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับ ลิด้าเลือกที่จะอยู่กับแม่ และไม่นานหลังจากนั้นแม่ของลิด้าก็แต่งงานใหม่ พ่อคนใหม่ของเธอนั้นใจดีมากทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากขึ้นเวลากลับบ้านไป ดูเหมือนเรื่องที่กังวลต่างๆจะค่อยๆหายไป และลิด้าคนเดิมก็กลับมาหาเพื่อนอีกครั้ง เอ๊ะ เพียงแค่ รับฟัง และ สัมผัส อยู่เคียงข้างก็เพียงพอ
รู้สึกดีจังที่ได้ช่วยใครสักคนเอาไว้ และแล้วเราก็ได้บรรลุเป้าหมายของเราช่วยใครสักคนก่อนตายสักที และทุกอย่างก็มาถึงหน้าสุดท้ายของไดอารี่เล่มนี้ ขอตั้งชื่อตอนนี้ว่า คืนนี้ไม่มีฝันละกัน ถึงเราจะพูดไปอย่างนั้นก็เถอะนะ ไม่ค่อยอยากจะเห็นช่วงเวลานั้นเท่าไหร่เลยนะ